เป็นรูปที่อยู่ในอินสตาแกรมจากการไปเที่ยวนะครับ เราจะให้ทายประเทศใช่ไหมครับ ทายประเทศว่าในรูปนี้คือประเทศอะไร โอ้ยากโอ้ยเนี่ย ใครเล่นคนแรกครับ ใครเล่นคนแรกครับ คนแรก หนึ่ง สอง สามโอ้โห ยากมากเลย ประเทศ นี่ไงเมื่อกี้ได้ยินเสียงมาแล้วแป๊บๆเลย ฮะ อเมริกา อเมริกาครับ ถูกต้องครับ ครับ ต่อไปเชิญคนต่อไปครับ โอเคนะพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สาม อะไรอ่ะ ประเทศ อะไร ประเทศไทย ถูกต้องครับผมประเทศไทย ที่ไหน
ประเทศไทยอันนี้ไม่ต้องเฉลยไม่ต้องติดไงมันอยู่ในไทย
โอเค โอเค ป้าแก้วเดี๋ยวป้าแก้วเดี๋ยวดูให้ หนึ่ง สอง สาม เมื่อกี้มีได้ยินแว่วๆนะครับ ญี่ปุ่น ถูกต้องครับผมโอ้ป้าแก้วเก่งมากครับ ยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับ คนต่อไปมาเล่นครับพร้อมไหมครับหนึ่ง สอง สาม จีน ยังไม่ถูกครับยังไม่ถูกครับ ให้ลอกข้อสอบคนเมื่อกี้ได้ ให้ลอกข้อสอบคนเมื่อกี้ได้หนึ่ง สอง ถูกต้องครับผม แจก พร้อมนะครับ หนึ่ง สองง่าย ไม่มีง่ายๆเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินอะไรได้ยินคนพูดอะไรมา อิตาลีถูกต้องครับ เขาเรียกว่ามีพายกระซิบเยอะถึงได้คำตอบที่ถูกต้องขอบคุณครับโอเคคนต่อไปครับไป หนึ่งสองสาม ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้มีใครกระซิบอีกแล้วพายกระซิบบอกว่า ฟิลิปปินส์ ถูกต้องครับแหมพายกระซิบนี่เก่งจริงๆเลยเนี่ย เอาไปแล้วเหรอโอเค มาพร้อมไหมครับหนึ่งสองสาม ประเทศจีนไม่ใช่ครับ นี่พายกระซิบมาอีกแล้ว ถูกต้องครับผมเป็นนิวซีแลนด์นะครับ พายกระซิบ หนึ่งอ๋อเปิดไอจีดูเลยเหรอ พี่โกงเนี่ยหนึ่งสองสาม มาลดีฟเหรอครับมั่นใจไหมครับ ถูกต้องครับเป็นมาลดีฟ
ขอโชว์ซิกแพคได้ไหมคะ ขอโชว์พี่หอมพี่หอม พี่หอมพี่หอม
ใครกระซิบเหรอ ปึ๊บ นิวซีแลนด์ ถูกต้องครับผม ทำไมพายกระซิบ ทำไมพายกระซิบถึงรู้หมดเลย โอเค คนต่อไปนะครับ ยังไม่ได้เปิดเลย แย่งแล้วปึ๊บ จีนถูกต้องใครจีนคนแรกเลยเมื่อกี้โอ้โห เก่งมากถูกต้องนะครับยินดีด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้ว เอ้าพายกระซิบช่วยหน่อย เป็นเกาะ เป็นเกาะหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เกาะเต่าไม่ใช่เมืองไทยประเทศ บาหลีถูกต้องครับ ยินดีด้วยนะครับ อันนี้เหลือหนึ่งรางวัลผลิตอันนี้คือที่ไหน
ยังไม่รู้หรอบอกว่าไม่รู้อันเนี้ย
ใช่ใครพูด ตอบว่า นิวซีแลนด์ให้เลยถูกต้องครับ
เพราะว่าคนพามานี่คือมันไม่มีเฉลยในไอจีไงเราเลยไม่รู้
อ๋อ ใช่สิจำได้ โอเค